สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็มีนะครับเหตุการณ์สถานการณ์นะครับในใกล้ๆเนี่ยนะครับนะที่ผมมองแล้วนะน่าจะเป็นตัวที่ สามารถกำหนดนะครับทิศทางนะครับของราคาทองคำนะในระยะสั้นกลางยาวได้นะครับ นั่นคือการประชุมใหญ่นะประจำปีนะครับที่ชื่อว่า Jackson Hole Symposium นะครับคืออันนี้เป็นการประชุมใหญ่นะครับเป็นการรวบรวมนะบรรดานายธนาคารกลางนะจากที่ต่างๆนะครับรัฐมนตรีนะ เกี่ยวกับคลังนะครับของประเทศต่างๆนะครับแล้วก็จะมีนักลงทุนนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับอาจจะเป็น พวกบรรดาศาสตราจารย์นะครับในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์นะนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นการประชุมนะครับใหญ่ประจำปีนะครับที่ Jackson Hole นะครับที่ชื่อว่า Jackson Hole Symposium นะครับคือเป็นการประชุมใหญ่ ซึ่งหัวข้อนะครับที่พูดถึงในครั้งนี้เนี่ยนะครับซึ่งจะมีการประชุมกันในช่วงประมาณ 27 ถึง 28 สิงหาคมเนี่ยก็คือพฤหัสและศุกร์เนี่ยนะครับของอาทิตย์นี้นะ ก็จะมีหัวข้อที่พูดถึงมองไปข้างหน้านะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับใน ทศวรรษนะในทศวรรษเนี้ยนะมองไปข้างหน้า 10 ปีเนี่ยนะครับดูว่านะเขาจะกำหนดทิศทาง อะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ผมก็เชื่อว่านะครับทำไมนะครับนักลงทุนนะครับแล้วก็กองทุนรายใหญ่เนี่ยนะครับทำไมการแกว่งตัวนะของทิศทางราคาทองคำในช่วง 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีขนาดใหญ่วันหนึ่งเนี่ยเกือบประมาณ100นะดอลลาร์ต่อออน ค่อยๆลู่เล็กลงมาเป็น50มาเป็น20นะครับนะอยู่ในแถวๆนี้นะเตรียมลู่เข้าลงมาซึ่งผมได้ มองเห็นทิศทางนะครับแล้วก็เขียนรูปลิ่มมาให้ดูนะว่ารูปลิ่มเนี้ยนะครับมันลู่เข้าไปกำลังจะเข้าสู่เสถียรภาพเพื่อรอนะครับ Big Move หรือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ต่อไปไม่ขึ้นก็ลงนะครับในช่วงประมาณ10 วันเนี้ยนะในช่วงอาทิตย์เนี้ยนะครับนะซึ่งพอมาดูนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีเหตุปัจจัยอะไรทำไมมันถึงลู่เข้ามานะแล้วมันรออะไรนะมันรอที่จะ Big Move เคลื่อนไหวใหญ่เนี่ยเขากำลังรออะไรนะครับก็ไป search ไปค้นหาข้อมูลนะครับไปฟังจากนักวิเคราะห์ด้วยก็ปรากฏว่าอ๋อที่แท้แล้วนะครับ จะมีการประชุมนะครับประจำปีนะครับเขาเรียกว่า Jackson Hole Symposium นะครับเป็นการประชุมใหญ่นะครับ ก็มีผู้คนมากมายแหละนะบรรดานายธนาคารกลางนะครับแล้วก็รัฐมนตรีคลังนะครับแล้วก็มีนักเศรษฐศาสตร์นะครับมี professor นะครับศาสตราจารย์ต่างๆนะ เข้ามาร่วมประชุมนะเพื่อมาดูทิศทางนะครับในอนาคตในทศวรรษนี้นะครับ ก็คงไม่ใช่เป็นการดูในระยะสั้นนะไม่ใช่เป็นการดูว่าปีหน้าเศรษฐกิจฟื้นหรือไม่ฟื้นแน่นอนซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็พอมองเห็นอยู่แล้วว่าตราบใดที่วัคซีนโควิด -19 ยังไม่ชัดเจนนะผมถึงบอกไงครับนะผมยังมองเห็นทิศทางของ ราคาทองคำนะครับในช่วงกลาง นะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยถึงสิ้นปี 63เนี่ยหรือเข้าไปถึงประมาณสักกลางปี 64เนี่ย ไตรมาส 1 2 ของปี 64เนี่ยผมยังเห็นเป็นทิศทางบวกนะต่อราคาทองคำอยู่ ซึ่งผมเคยคาดการไว้ด้วย สมการทางคณิตศาสตร์นะครับโดยเทคนิค regression และก็ time series นะครับอนุกรมเวลา ก็คาดการณ์ว่าภายในปลายปีนี้63 ราคาทองคำน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 2,100 นะครับนะดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับและเมื่อฟังทางนักวิเคราะห์นะครับทองคำนะใน ตะวันตกเนี่ยก็คาดการณ์ว่าปีหน้านะราคาทองคำเนี่ยอาจจะถัดจากนี้ไปนะไม่ทราบเท่าไหร่อาจจะ6เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ข้ามไปปีหน้าเนี่ย เขาก็เชื่อว่าราคาทองคำนะฮะอยู่ในช่วงประมาณ 2,200 ถึง 2,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับอันนี้เป็นมุมมองนะครับของนักวิเคราะห์ทางทองคำของทางด้านสหรัฐของทางตะวันตก มาเล่าสู่กันฟังนะครับขอให้ฟังหูไว้หู สำหรับผมแล้วเนี่ยผมใช้เทคนิคส่วนตัวที่เรียกว่า regression แล้วก็ time series อนุกรมเวลาคาดการณ์เอาเฉพาะปลายปีนี้กันนะราคาทองคำเนี่ยจะอยู่ประมาณแถวๆเนี่ยนะประมาณ 2,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็ผมก็เคยคาดการณ์ไปถึงปลายปี 64 นะครับนะอยู่ในช่วงประมาณ 2,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่ว่าหัวหน้าส่วนนะครับยุทธศาสตร์นะครับส่วนของอนุพันธ์นะของ Bank of America เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าภายในสิ้นปีหน้า 64 เนี่ยราคาจะถึงประมาณ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แต่ว่าเราจับตาการประชุมสัมมนานะครับที่ Jackson Hole นะครับอาทิตย์นี้ก่อน นะช่วงพฤหัสศุกร์นี้ก่อนนะฮะเป็นช่วงที่ผมมองเห็นว่าน่าจะนะเป็นตัวนะที่ทำให้เกิด Big Move นะหรือว่าการเคลื่อนไหวใหญ่นะครับในระยะสั้นกลางและยาวด้วยนะ ในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนครับมันต้องดูว่าผลการประชุมเนี่ยนะครับทิศทางเป็นอย่างไรนะนักลงทุนจากทั่วโลกนักลงทุนกองทุนรายใหญ่ๆเมื่อรับทราบข้อมูลแล้วเนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรนะครับเขามองเห็นเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำหรือเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนั่นแหละครับจะเป็นตัวส่งนะครับให้ราคามันขึ้นหรือลงนะ Big Move เคลื่อนไหวใหญ่ในรอบนี้นะที่ผมเล่าให้ฟังว่าภายใน10วันเนี้ยนะหรือว่าภายในอาทิตย์เนี้ยนะครับซึ่งก็ไป search ข้อมูล นะไปติดตามนะข้อมูลมาก็พบว่าอ๋อที่แท้แล้วนะครับวันที่ 27-28 สิงหาคมเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่ประจำปีนะครับที่ Jackson Hole นะครับ symposium เป็นการประชุมใหญ่เลยนะก็จะมีบุคคลนะผู้มีอำนาจนะทางด้านการเงินนะจากทั่วโลกมาเลยนะทั้งบรรดานายธนาคารกลางนะครับแล้วก็รัฐมนตรีการเงินนะแล้วก็จะมีนักเศรษฐศาสตร์นะครับนะพวก professor ศาสตราจารย์ตามมหาวิทยาลัยนะรวมถึงนักลงทุนนะครับเราจะได้เข้าไป ติดตามข้อมูลกันนะครับซึ่งแน่นอนนะในระยะสั้น ขึ้นกับตัวนี้นะซึ่งผมมองว่าเป็น big move ก็มี FC บางท่านก็ถามผมมานะ อย่างเช่นข่าวอาจจะเกิดนะเฮอริเคนพายุอย่างเงี้ยนะเข้าตรงนู้นตรงนี้นะหรือว่าเกิดเรื่องของการก่อการร้ายอย่างเงี้ยนะจะมีผลต่อราคาทองคำไหมในระยะสั้นมีนะครับแต่ต้องถามว่ามันใหญ่พอไหมนะอย่างเช่นว่า เกิดการระเบิดนะครับในกรุงเบรุตของเลบานอนอย่างเงี้ยอันนี้ข่าวใหญ่นะใหญ่พอมันกระเพื่อมไปทั่วโลกมันก็จะมีผลนะทำให้เกิดการเก็งกำไรราคาแล้วก็สร้างนะครับข่าวกระแสขึ้นมาทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนกนะแตกตื่นมันก็จะมีผลต่อทิศทางบวกต่อราคาทองคำซึ่งก็จะเข้าทางของนักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับอย่างเช่นนักลงทุนรายใหญ่นะกองทุนรายใหญ่เขาก็จะใช้ข่าวสารนี่แหละนะตอนช่วงราคาขึ้นนะเขาก็จะไปสร้างแนวรับแนวต้านไว้นะเพื่อจะขายและช้อนซื้อนะเพราะฉะนั้นใครนะที่จะลงทุนระยะสั้นเนี่ยต้องติดตามข้อมูลอย่างนี้อย่างรอบนี้ก็ถึงบอกว่าก็แปลว่า 27 28 คือพฤหัสกับศุกร์เนี่ยนะครับต้องติดตามดูนะว่าคืนวันพฤหัสนะเช้าวันศุกร์แล้วก็เย็นวันศุกร์นะครับราคาทองคำจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ผมมาชวนเล่าสู่กันฟังให้เป็นข้อสังเกตนะว่าผมมองเห็นว่าการประชุมสัมมนาที่ Jackson Hole นะครับเนี่ย อาทิตย์นี้นะครับ 27-28 เนี่ยน่าจะมีผลนะครับต่อทิศทางราคาทองคำในระยะสั้น นะแต่ว่าในระยะกลางและยาวมีผลไหมก็มีผลเนื่องจากว่าการประชุมครั้งนี้เขามองไปถึง ทศวรรษเนี้ยนะเขามองไปถึงเขามองระยะยาวนะเขาไม่ได้มองแค่ระยะสั้นนะระยะสั้นก็จะพูดให้ความเชื่อมั่นนะซึ่งก็มีผลทำให้ราคาทองคำขึ้นหรือลงอยู่แล้วแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเขามี วิธีการมองอย่างไรนะเขาจะมีวิธีการรับมืออะไรอย่างไรในระยะกลางและยาวนะเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจกลับมานะเป็นปกตินะครับหรือว่าเติบโตขึ้นนะครับแต่แน่นอนฮะสิ่งที่ เราต้องจับประเด็นให้ได้ก่อนคือแน่นอนถ้าเกิด การประชุมเนี่ยนะทิศทางนะครับในระยะกลางและยาวถึงแม้จะพูดมาตรการนโยบายต่างๆนะซึ่งดีนะครับแต่เราต้องจับนะประเด็นให้ดีว่านักลงทุนจริงๆเนี่ยนะเขาเชื่อหรือเปล่านะเขาเชื่อในแผนระยะกลางและยาวหรือเปล่า นะครับเขาเชื่อว่าวิกฤตโควิด -19 จะจบได้เร็วจะจบได้ภายในปีหน้าหรือเปล่านะหรืออะไรเพราะว่าถ้าสิ่งที่ การประชุมพูดมานะครับบรรดาผู้มีอำนาจเหล่านี้พูดมาเนี่ยนะครับแต่ว่า นักลงทุนอาจจะไม่เชื่อเพราะว่านักลงทุนประเมินแล้วจากข้อเท็จจริงนะครับทางโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยนะถ้ามันขัดแย้งกันแล้วหมายถึงว่า ทางกลุ่มนะผู้กุมอำนาจทางการเงินของโลกเหล่านี้นะไม่สามารถทำให้นักลงทุนนะครับทั้งรายใหญ่รายย่อยอย่างเงี้ยนะเชื่อมั่นได้ในระยะกลางและยาวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นปัจจัยนะครับที่ ทำให้ราคาทองคำลงนะยิ่งอาจจะทำให้ราคาทองคำขึ้นก็ได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องแยกประเด็นกันแต่ในระยะสั้นเนี่ยนะครับแน่นอนฮะเมื่อคนที่ได้ฟังนะครับว่ามุมมองนะของบรรดาผู้ที่มีอำนาจทางการเงินเหล่านี้นะตัดสินอะไรนะประชุมกันอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเป็นบวกนะความรู้สึกเชื่อมั่นกลับมาราคาทองคำอาจจะร่วงได้นะครับในระยะสั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับนะ correction เพราะว่าถ้าเราย้อนดูนะครับตั้งแต่ เดือน เมษายนนะครับเมษายนมีนาคมเนี่ยที่มีการแกว่งขนาดใหญ่แล้วตัดสินใจขึ้นเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมานะครับมาทะลุ 2,075 นะจากเดิมที่ประมาณ 1,650 อย่างเงี้ยนะมันขึ้นมาตั้งประมาณ 400 นะกว่าดอลลาร์ต่อออนนะเพราะฉะนั้นถ้ามันยังมีการปรับ correction นะครับมุมมองของนักวิเคราะห์ในทางสหรัฐตะวันตกเขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะก็แปลว่าจะมีปรับลงได้ประมาณสัก200นะดอลลาร์ต่อออนนะครับแปลว่าจากราคา 2,075 จะปรับลดลงมา 200 ก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 นะ50นะอย่างเงี้ยนะครับ 1,875 นะครับดอลลาร์ต่อออนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าตกใจอะไรนะเป็นการ correction คือการปรับเฉยๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นเร็วไงนะขึ้นในช่วงแค่4เดือนอย่างเงี้ยมันขึ้นเร็วตั้ง450 500 เหรียญนะครับนะต่อ ออนนะครับ เพราะนั้นก็มีการปรับเพื่ออะไรครับในมุมมองของนักวิเคราะห์นะในสหรัฐตะวันตกบอกปรับเพื่อจะเป็นฐานเพื่อจะก้าวสูงขึ้นไปในระยะกลางและยาวซึ่งทางนักวิเคราะห์ในสหรัฐตะวันตกยังมองว่าราคาทองคำยังเป็นบวกอยู่ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าการประชุมนะครับ Jackson Hole Symposium ครั้งนี้นะผมก็มองว่าพฤหัสและศุกร์เนี่ยเราจะเห็น Big Move นะครับแต่จะ move ขึ้นหรือ move ลงนะก็มีโอกาสทั้ง2อย่างนะเพราะว่าถ้ามันมีความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะราคาทองคำก็ move ลงคือเคลื่อนลงราคาก็ร่วงในระยะสั้นแต่ก็คงลงระดับหนึ่งนะครับนะแต่ว่าระยะกลางและยาวเนี่ยนักลงทุนจะต้องไปตรวจสอบนะว่ามาตรการนโยบายนะครับมุมมองนะวิสัยทัศน์ของบรรดาผู้กุมอำนาจทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะเขามองแล้ว นักลงทุนนะเขาเชื่อมั่นหรือเปล่านะเมื่อมองกับสถานการณ์จริงนะเมื่อมองกับข้อเท็จจริงที่เกิดปรากฏนะในเชิงตัวเลขก็ดีนะใน สิ่งที่เขาคาดการณ์ก็ดีนะครับถ้านักลงทุนไม่เชื่อมั่นนะครับมันก็จะส่งผลนะครับให้ราคาทองคำนะซึ่งอาจจะร่วงในระยะสั้นได้นะก็กระเด้งกลับขึ้นไปที่ระยะกลางและยาวไปทิศทางขาขึ้นอีกนั่นเองนะจึงต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องฟังนะครับแล้วก็พินิจพิจารณาด้วยตัวเองนะแล้วก็ติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับขอทุกท่านฟังพินิจพิจารณาก่อนนะไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อใครนะไอ้นี่คือมาแบ่งมาแชร์นะครับสิ่งที่ผมรับรู้รับฟังมาแต่สุดท้ายการตัดสินใจกรรมเป็นของท่านเองนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ